The Attitude Adjustment ท่าไม้ตายประจำตัวขวัญใจแฟนๆอย่างจอนซีนาที่ใช้เมื่อไหร่น้อยคนมากที่จะต้านไหว แต่จะด้วยบทบาทฮีโร่ของเขาครับ แต่ทุกครั้งที่เขาทำท่านี้ก็เรียกเสียงเชียร์จากคนดูได้เป็นอย่างดีทีเดียว เราลองไปย้อนดูประวัติท่านี้กันดีกว่า ท่านี้พื้นฐานคือ Death Valley Driver นะครับ ที่คิดค้นโดยตำนานนักมวยปล้ำสาวชาวญี่ปุ่น ในกลุ่มของ แอล ซี โอ นามว่าเอซิโกะมิตะ เป็นการจับคู่ต่อสู้แบกและทิ้งบริเวณไหล่ใกล้ๆท้ายทอยลงมานะครับท่านี้ถูกเรียกว่า Death Valley Bomb ก่อนนะครับ ต่อมา Louis Spicolli นักมวยปล้ำจากอเมริกา ได้ดูเทปการปล้ำของเอซิโกะและเห็นท่านี้เขาเฮ้ย ชอบ ดูแรงดี เลยนำมาใช้เป็นท่าไม้ตายตัวเอง และเรียกจาก Death Valley Bomb เป็น Death Valley Driver แทน แถมยังแนะนำเพื่อนร่วมค่าย อี ซี ดับเบิลยู อย่าง Tommy Dreamer ใช้ด้วยนะครับ ท่านี้ก็ถูกใช้โดยหลายนักมวยปล้ำมาก จนตอนที่เขาอยู่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เขาเลยตั้งฉายาตัวเองเป็นผู้บุกเบิกท่านี้เป็นคนแรก แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เพราะบทบาทเขาเป็น jobber แพ้บ่อย จนเขาเสียชีวิตไป Tommy Dreamer เลยเปลี่ยนท่านี้เป็น Spicoli Driver แทน ท่านี้ก็เดินทางมาถึงปี สองพันสาม นะครับ เช่นเดียวกับ Tommy Dreamer ครับ มาอยู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้ว ช่วงนั้นจอห์นซีน่ากำลังได้รับการผลักดัน ท่าไม้ตายของเขาคือ Powerbomb หรือ Spin Out Power Bomb Tommy Dreamer เลยอยากสอนท่า Death Valley Driver เพิ่มเข้าไป เพราะอยากส่งต่อท่านี้ไปสู่นักมวยปล้ำรุ่นใหม่ และประจวบกับที่ซีน่ามีเรื่องกับบร็อกเลสเนอร์พอดีครับ ตอนนั้นซีน่าบทบาทเป็นแรปเปอร์จอมกวน เขาเลยแต่งแรปว่าบล็อกแกมีไม้ตายเป็น เอฟ ไฟว์ แต่ข้าจะ fight กับแกด้วย เอฟ ยู ความหมายก็น่าจะเข้าใจนะครับว่า F เนี่ยคืออะไร ได้ยินบ่อยมากในพวกเกมออนไลน์เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษคำแรก ๆ ที่เราคุ้นหูสุดละ และท่า Death Valley Driver ที่ทอมมี่สอนมา มีการจับแบกเหมือน เอฟ ไฟว์ ครับ ซีน่าเลยเอามาตั้งท่านี้แทนว่า U เป็นการล้อเลียนท่า เอฟ ไฟว์ นั่นแหละ แรกๆซีน่าก็ใช้เหมือน Death Valley เลยครับ แต่เริ่มมาดัดแปลงจากทิ้งบริเวณไหล่เป็นทิ้งบริเวณหลังคู่ต่อสู้แทนจนปี สองพันเก้า ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต้องปรับเรทรายการให้เป็นมิตรกับเยาวชนที่สุด และจะให้ขวัญใจเยาวชนอย่างซีน่ามาแจก F ก็จะแลดูไม่ดีครับ เลยถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Throwback ก่อน Throwback ก็มาจากการแต่งตัวสไตล์ Throwback Jersey นะครับที่ใส่เสื้อนักกีฬาที่ซีน่าชอบใส่ในสมัยก่อน แต่ชื่อนี้ก็ไปซ้ำอีกท่านึงครับ เลยถูกเปลี่ยนเป็น The Attitude Adjustment หรือที่เรียกย่อๆว่า เอ เอ นั่นเอง แม้ว่าแฟนๆ บางคนจะดูว่าท่านี้เฮ้ยไม่มีความน่าเชื่อถือเลยแค่จับคนโยนไปอีกฝั่งแค่นั้นเอง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเวลาซีน่าทำท่านี้กับเหล่ายักษ์ใหญ่ทั้งหลาย หรือใช้เล่นงานทีสองคนพร้อมกัน และยิ่งทำจาก turnbuckle ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจได้ไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ